สวัสดีค่ะ วันนี้แอบพามาชมบ้านสวนวิวเขานะคะ ในเนื้อที่ 320 ตารางวานะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้หรือว่าจะเป็นบ้านสวน เก็บเอาไว้ยามเกษียณนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ทั้งหมด 320 ตารางวา ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะคะที่ทำไว้ให้แล้วก็คือจะมีปลูกดอกไม้สวยงามเป็นต้นทองอุไรให้รอบ แล้วก็ลงกล้วยนะคะ มีทั้งกล้วยไข่เมืองเพชร แล้วก็มีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็ลงต้นผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ต้นใหญ่เลย ก็คือจะมีมะม่วง มะม่วงนี่คือจะมีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีมะไฟเหรียญทอง มีกระท้อนนะคะ แล้วก็มีขนุนมะยมหน้าบ้านนะคะ แล้วก็หน้าบ้านก็คือจะมีลงต้นไม้มงคลนะคะ ก็คือเป็นต้นล่ำซำไว้ให้นะคะ ตัวบ้านนะคะจะใหญ่อยู่ที่ 48 ตารางเมตรนะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถให้ด้วย ที่จอดรถอันนี้จะเป็นเทอเรสนะคะ ก็คือเรียกว่าข้างบนนะคะ สามารถขึ้นไปรับลมชมวิวกินหมูกระทะยามเย็นจิบกาแฟยามเช้าได้นะคะ แล้วหน้าบ้านจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ทิศใต้ก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้นะคะ ลงมาจากถนนลาดยางอยู่ที่ประมาณ 150 เมตร ก็คือถึงหน้าบ้าน แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะลายล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนบ้านเยอะมากๆนะคะ เพื่อนบ้านเยอะมากๆ แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะคะ มีบ่อน้ำ1บ่อ แล้วก็มีศาลานั่งเล่นให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีศาลานั่งเล่นพักผ่อนยามทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งพักร่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีศาลาแบบนี้ให้นะคะ บ่ออันนี้ก็คือสามารถที่จะมาเลี้ยงปลาได้ หรือว่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำก็ได้นะคะ อันเนี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านอันนี้ก็เป็นโฉนดคุดแดงนส4จอพร้อมโอนเลยนะคะ มาดูแล้วชอบถูกใจก็สามารถที่จะโอนแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ ได้พาเข้าไปดูในตัวบ้าน ล้อมรั้วไว้ให้ทั้ง4ด้านแล้วนะคะ แล้วก็มีประตูรั้วเรียบร้อย เหลือแค่มาอยู่ดูแล หรือว่า มาทำสวนต่อได้เลยนะคะ แล้วบ้านหลังนี้ มีทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทะเบียนบ้านนะคะ มีทะเบียนบ้านแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเอพาเข้าไปดูเลย แล้วก็หน้าบ้านหน้าบ้านก็จะเห็นวิวเขาด้านนี้ด้วย แล้วก็มีซุ้มนั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะคะ มีซุ้มนั่งเล่นให้หน้าบ้านอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่ะพาเข้าไปดูในตัวบ้าน ในตัวบ้านจะมี2ห้องนอนนะคะ 2ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องครัว นะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็น ห้องนอนห้องที่1นะคะ ห้องนอนก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็ มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นกั้นแห้งเปียกไว้ให้นะคะ กั้นแห้งเปียกไว้ให้สวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ มีกระจกด้านนี้ด้วยนะคะ สนใจบ้านนะคะ นัดดูบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อเอได้นะคะ ก็คือที่เบอร์ 063-326-1642 นะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ถ้าเกิดดูเราชอบ อยากขอ location หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เบอร์ 063-326-1642 สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ติดต่อเอได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือเรียกว่านัดดูบ้านได้ทุกวันเลย เป็นบ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่นะคะโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอน มาดูเราชอบถูกใจ เข้าอยู่บ้านได้เลย มีน้ำมีไฟพร้อม แล้วก็ โฉนดก็คือโอนได้เลย เข้ามาอยู่บ้านได้เลย คือวันโอนสามารถที่จะถือกระเป๋าเสื้อผ้ามาเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เป็นบ้านสวนวิวเขา ในเนื้อที่ 320 ตารางวา ในราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทนะคะ